ตอนนี้นะครับขบวนสองหกหนึ่งนะครับผ่านจุดตัดนะครับบริเวณ สถานีเจ็ดเสมียนนะครับ มีผู้โดยสารลงด้วยนะครับที่ สถานีเจ็ดเสมียนนะครับ ธงธงเขียวสิครับ ออกเดินทางนะครับ เพราะว่ามีเรื่องเล่านะว่า สมัยก่อนสถานีเจ็ดเสมียนนะผีดุมาก นายสถานีคนไหนมาอยู่นะก็อยู่ไม่ได้นะจนคนที่เจ็ดนะฮะ ถึงจะอยู่ได้นะฮะ อันนี้ข้อมูลเท็จจริงยังไงก็ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ หากันได้นะครับ นี่เป็นเพียงเรื่องเล่านะครับเจ็ดเสมียน ก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ